สวัสดีครับ นี่ครับไมค์ Reracast สวยๆนะครับ Channel 05 ตัวนี้สัญญาณไม่น้อยกว่า 90 เมตรแน่นอนนะครับ การันตีแล้วจากผู้ใช้งานนะครับ ขายพร้อม rack ลิ้นชักนะครับ นี่สนใจติดต่อมาได้เลย ไมค์สวยๆครับ แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ซื้อมามือหนึ่งป้ายแดงเก็บนะครับ เก็บเข้าลิ้นชักหมดเลยนะครับ เป็นไมค์คู่นะครับ Reracast รุ่น UR222D นะครับ โอเคนะครับ นะครับ เสาอากาศชุดย้ายเสาให้เรียบร้อย นี่ยกไปทั้ง rack เลย